สวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยวมีตังพาไปเก็บไข่เป็ด <laughs> ไปไหม ไป พาไปดูหน่อย พาคนดูไปดูหน่อย เป็ดอยู่ไหน เลี้ยงเป็ดไว้ตรงไหน
ไหนไปดูที่ไข่เป็ดยัง เป็ดไข่ยัง
ไหนไปเร็วปะ
เป็ดอะเป็ดอยู่ไหน
ไหนเป็ด
แต่ดูแล้วแต่ดู
ไอ้ก๊วยอย่าแย่งน้อง
ไปเก็บไข่เร็วไปเก็บไข่
แต่ดูแล
ไป้
ว
ไป
เก็บไข่ไปเก็บไข่
แต่ดู
ไป พาคนดูไปดูเป็ดหน่อย
แล้ว
เป็ดอยู่ไหน
แต่ดูแล้ว แต่ดูแล้ว
โอเค โอเค
แต่ดูแล้ว
ไปดูเป็ดเงี้ย นี่ เล้าเป็ด
นี่นะนี่นะ
เห็นไหม นั่นมีไข่ด้วย มีตัง เห็นไหม นี่
ไข่
นะ
แต่เจ็บไข่
เก็บไข่ เข้าทางไหนล่ะ ก็คืออย่างนี้ครับ มีคนขึ้นมาจาก ผมจำไม่ได้ ภาคกลางอ่ะ แล้วทีนี้พอเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็เลยมาปล่อยเป็ดไว้ มาปล่อยเป็ดไว้ที่นา ที่นาเรานี่แหละ ก็เลยไปขอซื้อเขามา <laughs> เอามาเลี้ยงเล่นๆนะครับ มันออกไข่ด้วย กี่ฟองเนี่ย
ไข่อะ
หืม
อุ้มหนูหน่อยอยากเก็บไข่
ไปไหน หนูจะเก็บไข่ไง
หนูอยากเก็บไข่
แม่อุ้มมีตังลงเล้าไปเก็บไข่หน่อย อย่ากลัวอย่าเลียน้องนะ
แม่พ่อจะ
ไอ้กวยอยู่เฉยๆเลย
ไข่ที่หน่อยอ่ะ
ไปเก็บไข่
อุ้ม อุ้ม
เอาส้มทิ้งก่อนนะเดี๋ยวก็หยิบกินเลอะขี้เป็ด
ไปเอาไข่มา
ไหนเก็บไข่มา มีกี่ฟอง เอาให้ย่า
อุ้ม
อยู่ในนั้นแหละ อยู่กับเป็ด ไปอยู่กับเป็ดเลยนะ ไม่ต้องออกมาหรอก
อุ้ม ไปดู ไปดูจับกันน่ะ
ไปปอกกล้วยมา
มีกี่ตัวเนี่ย
สี่ไข่ไม่ครบสักที
โอ้ย
เมื่อวานสามก็ไข่สอง
นี่มีอยู่4ตัว <laughs> เรียกเล่นๆมัน
จะดูใครอ่ะ
อ่ะแล้วแม่เอาอะไรให้มันกิน
ก็เปลือกหมดยังอ่ะ
มีอยู่ นี่เป็ดกินข้าวเปลือก <laughs> เลี้ยงเล่นๆสไตล์พอเพียงนะคุณผู้ชม นี่ ก็ปลูกมันหมดอะอะไรที่ปลูกได้ อันนี้มันต้นอะไรมะม่วง นี่ต้นมะม่วงนะครับ มะนาว มะม่วง มะม่วง ผมจะพาไปดู มะยงชิดที่ผมเคยทำไปคลิปหนึ่งนะคุณผู้ชม ที่ตอนนั้นบอกว่าปลูกไป10ต้น เดี๋ยวไปดูวันนี้นะ การเปลี่ยนแปลงแค่เวลาเดือน2เดือนนะ ออกดอกเต็มเลยนะฮะ ใครที่อยากได้มะยงชิดนี่มาสั่งจองที่บ้านกับแม่ได้เลยนะฮะ ใครที่อยู่แบบ พิมายใกล้เคียงอะไรพวกนี้นะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดู แต่ละปีนี้จะได้ลูกเยอะมากหลายสิบโล นี่ผมพาไปดูเพราะว่าเพิ่งจะ ใส่ปุ๋ย มีดังมานี่เร็ว ดัง มีดัง มานี่เร็ว นี่ มะยงชิด นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรพืชเศรษฐกิจของ เอ้ยไม่ใช่ดิ ผลไม้เศรษฐกิจของชาวนครนายก นี่ดู เริ่มแล้วนะฮะ เริ่มแล้ว นี่ บอกเลยนะ ผลผลิต เดี๋ยวมีให้เห็นแน่นอนนะฮะ ลูกเท่าไข่เป็ด นี่ ทุกต้นเลยคุณผู้ชมดู คือถ้าแบบนี้นี่มีหวังนะ นี่เอา ขี้วัวนะครับ เป็นขี้วัวนมมาใส่ เป็นก็ซื้อมาถุงหนึ่งประมาณเท่าไหร่อ่ะ 18-20 บาทประมาณเนี้ย ก็ไปซื้อ ของลูกค้าที่อยู่ตาม ที่เลี้ยงวัวนมนะครับ ก็จะอยู่แถบนิคมอะครับ แถบโรงงานน้ำตาลพิมาย นะ ก็มีเยอะแล้วก็ไปซื้อมาใส่ นี่ดูทุกต้นเลย มันก็จะพร้อมๆกันแบบนี้แหละ นะฮะ นี่ นะฮะ เอ้าทำไมต้นนี้มันไม่โต มันไม่โตแต่มันก็ มันไม่ใช่ไม่โต มันไม่ใหญ่ แต่มันก็มีดอกกับเขานะนี่ นี่ดู ต้นนี้น่าจะเล็กสุด น่าจะเล็กสุดเลยนะ ดูมันเล็กๆอ่ะ นะ แต่ต้นอื่นใหญ่หมด นู่นก็ใหญ่ ยิ่งต้นแรกๆอ่ะ ใหญ่มากนะ ติดทุกต้น แต่แถวบ้านผมมันจะไอ้นี่อย่างหนึ่งนะ ต้องแบบ เขาเรียกว่าต้องห่อ นะ ต้องห่อ นี่ ออกหมดทุกต้น เพราะว่า กระรอกมันเยอะ เมื่อกี้มันก็กระโดดอยู่ ไม่รู้ไปไหนละ นี่ เอาแก้วมังกรนี่ฮะ เดินขึ้นไป แล้วมันก็จะไปออกลูกข้างบน แล้วทีนี้ก็ไม่ได้กิน <laughs> ไม่ได้กิน นะ ให้มันเลื้อยขึ้นไปเฉยๆ พอดูก็ตกใจแล้วบางทีแบบ เอ้ย งูเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ครับ ข้างหลังบ้านก็ติดแม่น้ำมูล แต่ยังไม่ได้ทำอะไรให้มันแบบเป็นที่นั่งเล่นอะไรอย่างงี้นะ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติอะไรอย่างงี้ก่อน เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเหมือนกอไผ่ตัวเนี้ยนะครับ มันจะมีกอ เนี่ยกอไผ่ที่เรียงเนี่ยทั้งหมดเลย ไม่ได้เอาออกเลย เพราะว่า เขาเรียกอะไร เมื่อก่อนเขาปลูกกันพนัง กันดินอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็ตรงนี้ขุดบ่อ ตอนแรกขุดบ่อว่าจะเลี้ยงปลาไว้ ก็เลี้ยงแหละทีแรกอะ แต่ทีนี้ว่าเวลาน้ำมูลลง มันลงตามน้ำมูล มันก็เลยทำให้น้ำไม่พอในการเลี้ยง ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้นะ ก็ยังไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยปล่อยไว้ก่อน นะฮะ คุณผู้ชมดู ตรงเนี้ยสวยมากนะ ผมบอกเลย ถ้าแบบนั่งกินเบียร์ นั่งกินเหล้านะ ตรงเนี้ยแบบโหบรรยากาศนี้ดีมากเลยนะ เหมือนริมแม่น้ำเลยนะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นเวิ้งที่กว้างที่สุด กว้างมาก กว้างมาก นะครับ กว้างมากนะ บรรยากาศดีมาก ก็ถ้าทำศาลาริมน้ำอะไรอย่างงี้ ก็ถือว่าแบบดีมากเลย นะฮะ ไอ้ที่เห็นอย่างนี้ผมไม่ได้ทำเลยนะ ผมไม่ขยันขนาดนั้น มีแต่พ่อแม่ทำ <laughs> บางทีกลับเลิกจากงานมาก็แบบเหนื่อยสมองละ กินเบียร์ดีกว่าอะไรประมาณนี้ <laughs> นี่นะครับ เนี่ยต้นแรกๆมันจะใหญ่ๆ ผมไม่แน่ใจเพราะอะไร มันอาจจะเป็นเพราะว่า มันโดนน้ำไหม มันอยู่ใกล้คนอะไรอย่างงี้นะ ดู นี่ก็ออกหมด นะครับ ออกหมด ออกหมด ก็เดี๋ยวตอนที่มีลูกออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยว จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึง นะฮะ คุณผู้ชมนี่ โอเคครับผม ก็พอเพียงอยู่แบบพอเพียงครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ